สวัสดีค่ะทุกคน พี่นา สวัสดีค่ะ ดีเจนอนดึกมาก สวัสดีน้องสายไหม โอ้ ฟิลเตอร์ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสู <coughs> กรูแม่ พี่โบกี้มามาเที่ยวห้องเร็วไม่มาพูดไลฟ์กับหนูไหมหนูแบบอยู่คนอยู่ไม่ใช่อยู่คนเดียวสิ อยู่กับน้อง ไมค์เออ อุ๊ย พี่เข้มดาวติ๊กต็อกแห่งประเทศไทย มาชม โอ้ พี่เข้มมาชมขนาดนี้เนาะน้องจะทำตัวยังไงดีเนี่ย คนดังมาชมเนี่ย เออ ชอบท่าดีใจตอนหมุนหัวสุด <laughs> นี่นี่ค่ะน้องไม
สวัส้ดีค่ะ <laughs> แก่ผมเรียบร้อยแล้ว
<coughs> นราธิวาสเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องมีด้อมหรือยัง
ยังเลยค่ะ
คิดดูดีน้องน่ารักมากคือน้องไม่มีด้อมนะ แต่น้องแบบมีคนเชียร์จนได้ลูกกระตาหมีวันนี้หนึ่งตัว
<laughs> น่ารักมากเลยพี่มีมี
ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก เอาจริงๆเอาจริงๆไหมคะ แบบอันนี้แบบขอพูดตอนที่แบบคนดูกำลังแบบว่าสปีดขึ้นมาหลายๆคนนะคะ คือตอนแรกอะเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะเข้ารอบลึกขนาดนั้น คือเราก็ไม่ไม่กล้าคาดหวังไว้สูงค่ะทุกคนแล้วมีมีก็เลยเอ่อปวดฉี่เนาะทุกคนมีมีปวดฉี่มีมีบอกน้องมีมีบอกน้องไม้มีบอกพี่โบกี้คือบอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยแบบ
ปวดฉี่ ปวดฉี่
ปวดฉี่จนท้องป่องแล้ว แล้วก็แบบ เอ้ยแม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ลงมามั้งก็คือแบบบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวก็ได้ลงมามั้งเพราะว่า คนเก่งก็หลายคน
ใช่ใช่ค่ะ
คนสวยก็หลายคนเราก็แบบไม่อยากคาดหวังไว้แบบสูงขนาดนั้นค่ะทุกคนก็เลย เออกลั้นไว้กลั้นไว้จริงๆแล้วก็ เออ มันก็ปวดฉี่บนเวทีมากๆทุกคนค่ะ ก็นี่ก็บอกพี่โบกี้ว่าแม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลงมาแม่ช่วยหนูนะเข้าห้องน้ำแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ไปถึงรอบแบบตอบคำถามทุกคนเหยคิดดู น้องเอ่อไฮดี้ก็ตอบดี พี่อิงฟ้าก็ตอบดี แล้วแต่ละคนก็มามาเรื่อยๆคือตอบดีตอบดีไปเจอ อ่างทอง อ่างทองนี่คือ ตอบดีก็ตอบดีทุกคนเลยว่ะเอ้ยแล้วเราจะตอบอะไรวะไม่เหลืออะไรให้ตอบละคิดในใจตอบอะไรดี ตอบ คือยอมรับเลยค่ะว่าในสถานการณ์ที่อยากเข้าห้องน้ำ มากๆทุกคน คือแบบปวดฉี่มากๆแล้วแล้วก็แบบยืนจับไมค์คือสติแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวคืออยู่ในห้องน้ำขนาดเลย แต่ว่าก็ได้ตอบแบบว่า ตามที่ <coughs> มีความรู้สึกอยู่ด้านใน แต่แค่ว่าไม่รู้จะตอบยังไงให้มันรู้สึกแบบไหลลื่นไปได้ด้วยดี แล้วก็ด้วยคำแบบหลายๆคำที่เราใช้มันยังไม่ใช่แบบว่าปัวมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แบบมิมีจะโอ้ยพี่เบียร์สวัสดีค่ะ มิมีก็จะพยายามปรับตรงนี้ แล้วก็กลับไปฝึกซ้อมเรื่องของการพูดลำดับการพูดที่ถูกต้องจริงๆว่าเอ๊ะการตอบคำถามยังไงให้เรารู้สึกว่ามันตอบได้ดีและตอบได้จึ้งตรงนั้น อันนี้เดี๋ยวมิมีจะไปฝึกขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ทำได้ด้วยดี คือมิมีไม่ไม่เสียดายหรือไม่เสียใจอะไรเลย ก็ทำได้ด้วยดีค่ะ